มาที่ราศีต่อไปนะครับ ราศีต่อไปคือ ราศีมีน ดูซิว่าราศีมีนจะได้ไพ่ อะไรบ้าง ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ ชาวราศีมีน ได้ไพ่ใบแรกก็คือได้ไพ่แปดไม้เท้า ตำแหน่งของเจ้าตัว มีความก้าวหน้าที่ดี งานเงินเข้ามาเรื่อยๆ ถือว่ามีความก้าวหน้าที่ดีในตนเอง สถานการณ์ได้ สามไม้เท้า มีความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องการงาน การจะเติม การเจริญเติบโตในเรื่องหน้าที่การงานที่ดี ของชาวราศีมีน ตำแหน่งจุดมุ่งหมายอาจจะรู้สึกเบื่อ ทำไปเบื่อไป แต่ก็พยายามประคับประคอง ตำแหน่งอนาคตได้เก้าเหรียญ ถือว่า เงินการเงินยังดีอยู่ ถึงแม้จะทำไปเบื่อไป ตำแหน่งคนใกล้ชิด ตำแหน่งบริวาร ค่อนข้างจะมีความขัดแย้ง ความ คิดเห็นไม่ตรงกัน ได้อย่างละ ละครึ่ง มีทั้งดีและไม่ดี ตัวปัญหาวิธีแก้ ต้องพยายาม บังคับอารมณ์จิตใจ เพราะว่าอารมณ์ไม่แน่ไม่นอน ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีหรือร้าย ตำแหน่งความคิด เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ดี พอได้ไพ่ของโลมาสมบัติ เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่เปลี่ยนชะตาชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ก็เจอทั้งดีและไม่ดี แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ ขึ้นอยู่กับ หัวคิด ความประหยัดมัธยัสถ์ ของชาวราศีมีน ต้องรอบคอบในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยหน่อย สำหรับช่วงเดือน ของชาวราศีมีน เดือนมกรากุมภาค่อนข้างดี อยู่ในช่วงเริ่มต้นในทางด้านที่ดี การเงินเติบโตที่ดี อยู่ในขั้นอยู่ในขั้นค่อนข้างจะสูง เข้าเดือน มีนา มีนาคมถึง เมษายน ค่อนข้าง จะเริ่มมีปัญหาเบื่องาน ค่อนข้างจะมีปัญหาไปหมด ประคับประคองกันนะประคับประคองน่าดู พอเข้าเดือน พฤษภา มิถุนา พฤษภาและมิถุนา จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางทั้งในประเทศนอกประเทศ อาจจะมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ กรกฎา กรกฎา กรกฎาสิงหา กรกฎาถึงเดือนสิงหา ได้ ได้ไพ่ความไม่แน่นอน แต่ก็ใช้ความรู้ความสามารถประคับประคองไปได้ สำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิง ดวงผู้ชายระวังเรื่อง การคบซ้อน ผู้หญิง ก็ระวังตกเป็นมือที่สามได้ เข้าเดือนกันยาถึงเดือนตุลา เป็นเดือนที่ดี ได้ไพ่ ที่ค่อนข้างเปลี่ยนชะตาชีวิต ไปในทางที่ดีมากๆเลย ในช่วงเดือน กันยาและตุลา ปีสองห้าหก สองห้าหกห้า หรือปีสองพันยี่สิบสอง พอเข้าเดือนพฤศจิ ถึงเดือนธันวา ช่วงนี้เป็นช่วงประหยัด คือปั้นปลายของเดือนละ อ่า อยู่ปลายของปีสิ้น ใกล้จะสิ้นปีละ ใกล้สิ้นปี ต้องประหยัดมัธยัสถ์หน่อย โน่ เอาละ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับ จะมาตอบ ให้สำหรับชาวราศีมีน ถ้ามีปัญหาอะไร อยากให้คำแนะนำเพิ่มเติมก็ ส่งข้อความ ที่ YouTube นะครับ ขอบคุณ ที่เข้ามาดูดวงของท่าน